มีอยู่คนที่อยู่บ้าน
มันอยู่ในอัน ในตู้หันขอบไป
ข้างนั่นน่ะ เฮ็ดของมันอยู่อยู่กันนั่น
นู่นนู่นก็ไผ่
มีแห้งก็พอกันละ นั่นละ โอ้ ไปเป็นไร
เป็นวงกลม
นี่กระเป๋ายายอยู่นี่
นี่อยู่สวนกันอยู่บ้านไว้อยู่หน่อยนึง ไปนู่นหากินของป่าเดี๋ยวร้องตะล้ำร้องไห้อีกแล้ว โมโหว่าเอื่อย
ถุงอะไร ตะเคียนมันมีเปิดเด้อ
มันฟังเฮาบ่
ไปไหนอะไปหาวันที่บ่ ทำไมมานานครับแม่มันมีสาย
สปริงเกอร์ดึงออกที่มันทางพวกสปริงเกอร์นะที่ไอ้ต่อไว้นะ
ปิติตายติกนัง ชายติกนังอายติโตติยาสิสารมยานังมานะโมปติยกันติกรมัว มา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  สยติกมังเสยติตวยติ ทยติกรยานังครหันติโตยเหตมยตินกรยติกรวิยติตรยตุกิบาชยติกรยายติปัสรายติกร
ยินกันบ่ล่ะ 471
4171
471แล้วจะไปกลับ
47อีคุกอีคุกอยู่เนี่ย
แต่ว่าไอ้
เนี่ย4771 74ไปดูเลขทูปมันจะตรงกันไหม ฉันว่าจะมีเลข7ตัวหนึ่ง นะ
พ่อบอกไว้เลย
มือจะเป็นผู้ชาย เป็นนักรบด้วยยายไปเช็ค นี่7นี่4 74 74ชัดเจนเลยใส่กล้อง ใช่ไหม
ใส่ตัวอะไร อีนางน้อย ตั้งไหม
โอ้ลง หมดเลย ไอ้หนุ่มก็เห็นว่าตัว178อยู่นู่น ด้วยกัน คนละไม้ละมือ
แน่นแล้ว
ไหนลูก8ตัวบนเนี่ยเป็น7ด้วย1 เห็นนะ
ได้นะเป็นคนบอก
ก็คือเขาบอกว่าแม่ตะเคียนอยู่ไสอยู่ไสเนี่ยก็เลยเอาขึ้นมานี่
ตากับว่าตานั่งกินเหล้าเมาก็ว่าแต่แก
มันเขามาหูยักเบิด
ขึ้นมาหมดตัว
นี่
ดีละ
ซื้อสุราษฎร์ซื้ออหยังบริวาร
หนูไปเอาตัวเลขมาจากไหนครับ
เขาบอกค่ะ
โอ้
เขาบอกค่ะ
หนูสื่อสารกับแม่ตะเคียนได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เขามาบอกเลขอะไร
348ค่ะ 348ค่ะ
อ๋อ
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยการเงินมีแต่ไหลมาเทมานะลูกนะสาธุสุขปิยาตินะโมพุทธายะ สาธุสาธุรวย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